เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ ROV อีกแล้ว นี่อยู่กันที่ rank Platinum 5 นะครับ แต่วันนี้เราจะมาเล่นลินดิส ผมไม่มั่นใจว่ามันเข้าป่าได้ไหม ตัวนี้แฟนเป็นคนเลือกมาให้เลยนะ ตัวนี้ เก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาเข้าป่าล็อกเลย ไม่แบ่งใครเล่นเลย ทีมเราสมดุลอย่างมาก ไม่มี support
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ยินดีต้อนรับ
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเก่งหรือเปล่า แต่ก็พยายามอย่างเต็มที่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มีซิลป่า โอ้ my god
ซองแดงไม่มี มีแต่บัฟแดง Now we wait.
ซองแดง ไม่มี มีแต่บัตรแดง เร็วคีบขึ้นมา โอ้ลินดี้อยู่ในป่าจะวิ่งเร็วขึ้นปะถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวนะ ห้ามใครยิงคลิปเรานะ
Stay vigilant.
มาเร็วข้างมาเพื่อนในป่านี่ เล่นยากพอสมควร เฮ้ย ใครมันยุ่งกับคลิปเราเนี่ยฮะ เฮ้ย เพื่อน first blood แล้ว เก่งมากเพื่อน
Bathe in moonlight.
แปลกๆ
Fall into my trap.
Fall into my trap. ใกล้ตายแล้วตัวนั้นน่ะ
An enemy has been defeated.
มาแล้วจ้า
โจมตี เอลสุ
You have defeated an enemy.
มาแล้วจ้าน้องจ๋า
Ultimate.
โอ้
Double kill.
สดมาก มันว่าใครป่าซิล อ้าว ว่าไงเพื่อน เอาติเมทไปดีกว่า
Now we wait.
เฮ้ย
Dragon and Slayer have appeared.
เฮ้ย เขาไม่เห็นเราได้ไงวะ
Onslaught.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาใกล้ ไปละจ้าพี่น้อง อย่าเข้ามาใกล้นะหิวก่อน โอ้มันใช้ยังไงวะอันติ
Moonbeam! Fall into my trap.
เราควรจะตีมังกรครับ
โจมตี ชักนะ
มังกรกันดีกว่าของเพื่อน
We mourn as one.
โอ้ my god
Now we wait. Pierce the veil.
เออ
Slayer has been defeated.
โอ้ ได้หรือเปล่า
Dragon has been defeated.
โอ้ยโดนลาดด้วย ไปดีกว่าวะไม่ work
ระวังพุ่มไม้ ด้วย
I hear her voice. Cleansing light!
ไม่ work ตามต่อดีกว่า
Yeah.
ไปกันดีกว่า เฮ้ยทำอะไรเพื่อน โอ้โห โอ้โห แรงจัดจัด shutdown
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เรียบร้อยโดนกระทืบ เฮ้ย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 
Bloodbath!
เฮ้ย เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย
An ally has been defeated.
โอ้โหเอาไม่พัก เพื่อนไปฆ่ามัน
Nina Nataparan Ivalbanin.
มาเล่น พยายามเข้าเพื่อน ตายแล้วครับม่อนหมอนปักมีดไปแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จ้า
Dominating! Now we wait.
ว่าเราต้องไปเอาเลนมัน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
Stay vigilant.
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เลนมันน่าจะกำลังเกิด
Shut down!
คิดว่าได้เลยด้านหนี
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
I see all.
มาวิ่งแป้นแลนได้หรือเปล่า
Yeah.
ไปกัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทีม มาเร็ว
Pierce the veil.
ร้อยหนึ่งคอมโบทวน เดีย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 
Fall into my trap.
ต้องกระทืบย้ำ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
งามมาก ไปแท็บสวย ไปกัน
We mourn as one.
ฟาร์มกันต่อ เป็นฟาร์ม
Moonbeam!
ไม่ช่วยใครทั้งนั้น เอาบูก่อน
Cleansing light!
มันใช้ยังไงวันติ มันเหมือนกับเมื่อก่อนหรือเปล่า ไปกัน เฮ้ยป้อมนี้ไม่มีแล้วเหรอ เอาละเพื่อน เรามา
I see all. An enemy has been defeated.
แปลกๆ
Cleansing light!
โอ้โหประชากร
I see all.
หนาแน่นเกินไปหรือเปล่าเพื่อน
I hear her voice.
แปลกนะเมื่อกี้ประชากร ติดดาร์กดีกว่า
Your team has destroyed a tower.
ทอง เพื่อนช่วยหน่อย
Fall into Moonbeam!
มีใครช่วยเราเลย
Slayer has been defeated.
ไป
Your power
ยาวๆ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
is mine.
เฮ้ยเฮ้ยแปลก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  โอ้ my god เรียบร้อยโดนกระทืบ
An enemy has been defeated.
เริ่มเหลือนิดเดียว ยอดมากเพื่อนเอาเฮ้ยตายน่ะ สวยงามมากคิกซี่
An enemy has been defeated.
อุ้ย
An enemy has been defeated.
เกิน อุ้ยใครยิงกระสุนอะไรมาเมื่อกี้
Ninahaunathaparan Ivalbanin.
เรามีตังอยู่ที่ เรามี 4,600 เองเหรอฟาร์มทั้งเกมเลยนะ
Now we wait.
ตายแล้ว
Fall into my trap.
ฟาร์มทั้งเกมเลยเราไม่มีตังค์
Now we wait. An ally has been defeated.
เฮ้ยใครเขาตีกันอีกแล้วนะ
An enemy has been defeated. Double kill.
เฮ้ยตีกันอีกแล้วเหรอ
Swiftly.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยมันมาก
Ultimate. Now we wait.
เพื่อนช่วยฟาร์มหน่อย
Fall into my trap.
เก่งมากทุกคน
Dark Slayer has been defeated.
เพื่อนทำงาน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Pierce the veil.
ช่วยกันทำงานหน่อยครับ
We mourn as one.
โอ้ย คีบตีคีบตีคีบตีคีบไป
Has been defeated.
ไปนัวอะไรตรงนั้น
Has been defeated.
มาแก้แค้นเว้ย
Enemy. Now we wait. Moonbeam!
แก้แค้นเว้ย
Your team has destroyed a tower. Double kill.
Nice assisting. Nice assist.
โอ้ เจ็บเจ็บถอยก่อนเจ็บ เก่งมากเพื่อน
Onslaught.
เนี่ยตีคีบตรงนี้
Your team has destroyed a tower. Double kill.
โอ้ยเพื่อนเก่งเกินไปหรือเปล่า ต้อมทำหน้าที่
Your team has destroyed a tower.
หมอนหมอ
I hear her voice.
ตอนนี้คนจะอ้อมมานะ
Ultimate. The veil.
อ๋อล้มไปแล้วเหรอ ไหนจ้าหือ โอ้โหแรงแรง
Your team has destroyed a tower.
เจ็บไป ต่อ AFK หน้านี้
We wait. Now.
นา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 
Double kill. Your team has destroyed a tower.
นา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  นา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 
Nice
โอ้ยจบแล้วเหรอ
Quad kill.
เย้จบแล้ว
Victory.
ดูเล่นงงๆเหมือนกัน เล่นยังไงก็ไม่รู้ ได้ แพลตินัม 4ไม่ธรรมดา ขอบคุณเพื่อนที่แบกนะครับ พอใช้ได้ part นี้ก็ขอจบไปด้วยก่อนนะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกับเกมนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย